ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับเช้าแห่ง ความชื่นชมยินดีวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อของ การชื่นบานด้วยการประกาศข่าวประเสริฐนะครับขอบคุณพระเจ้าที่อยากจะนำพระคัมภีร์ตอนหนึ่งครับในพระธรรม ลูกานะครับที่พูดถึงการที่ คนที่พระเจ้าองค์พระเยซูทรงเรียกเขาและเขามีโอกาส ที่เชิญชวนคนที่ ให้มารับความรอดจากองค์พระเยซูนะครับเรามีการรับฟังพระธรรมสลับไข้ควรด้วยกัน
พระธรรมสำหรับใคร่ครวญ พระธรรมลูกาบทที่ 5 ข้อ 27 ถึง 32 ลูกาบทที่ 4 ข้อ 18 ถึง 19 ทรงเรียกเลวี ภายหลังเหตุการณ์เหล่านั้น พระองค์ได้เสด็จออกไป และทรงเห็นคนเก็บภาษีคนหนึ่ง ชื่อเลวี นั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสกับเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็สละสิ่งสารพัดทิ้ง ลุกขึ้นตามพระองค์ไป เลวีได้จัดให้มีการเลี้ยงใหญ่ ในเรือนของตน เพื่อเป็นเกียรติยศแก่พระองค์ มีคนมากมายเป็นคนเก็บภาษี และคนอื่นๆมาร่วมสำรับด้วยกัน ฝ่ายพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ของเขา กระซิบบ่นติพวกศิษย์ของพระองค์ว่า เหตุไฉนพวกท่านมากินและดื่มด้วยกันกับพวกเก็บภาษีและพวกคนบาป พระเยซูตรัสตอบเขาว่า คนเจ็บต้องการหมอ แต่คนสบายไม่ต้องการ เรามิได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรม แต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีตให้กลับใจเสียใหม่ พระวิญญาณแห่งพระเป็นเจ้าทรงอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะว่าพระองค์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าไว้ เพื่อนำข่าวดีมายังคนยากจน พระองค์ได้ทรงใช้ข้าพเจ้า ให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย ให้ประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีก ให้ปล่อยผู้ถูกบีบบังคับเป็นอิสระ และให้ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเป็นเจ้า อาเมน
อาเมนขอบคุณพระเจ้าครับองค์พระเยซูได้เสด็จมาเพื่อช่วยปลดปล่อยเราจากความผิดบาปทั้งสิ้นนะครับพระองค์ตรัสว่าคนเจ็บต้องการหมอแต่คนสบายไม่ต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อคนที่จะเรียกว่าคน เห็นว่าตัวชอบธรรมแต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีตให้กลับใจเสียใหม่ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระคุณความรักขององค์พระเยซูอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายในเช้าวันนี้เราจะมีโอกาสร้องบทเพลงชีวิตคริสเตียนบทที่243ด้วยกันครับ ช่วยคนเรียนเชิญที่ประชุมลุกขึ้นยืนครับ จากความตายช่วยฉุดออกมาให้หลุดพ้นจากความบาปจงเมตตาผู้หลงทางและผู้พลังพลาดไปบอกว่าพระเยซูทรงช่วยให้รอดได้ ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตายพระเยซูทรงเมตตาทรงกรุณา หากว่าดูหมิ่นพระเจ้าแต่ทรงอดทนได้ทรงคอยคนบาปให้สำนึกผิดกลับใจ จงร้อนใจชักชวนเขาสั่งสอนด้วยเมตตาผู้ใดยอมเชื่อพระองค์ทรงยกโทษได้ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตายพระเยซูทรงเมตตาทรงกรุณา หากว่าดู ชักชวนให้หลงไหลคนบาปรอดได้เพราะพระเจ้ากรุณา ปลอบใจเขาด้วยความรักชักนำให้กลับใจจิตอันฟกช้ำต้องการผู้ช่วยเมตตา ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตายพระเยซูทรงเมตตาทรงกรุณา ช่วยให้พ้นอันตรายด้วยใจอันควรควายทรงให้ท่านมีกำลังสู้พยามาร นำเขาในทางชอบธรรมช่วยเขาด้วยเมตตาบอกว่าพระองค์เป็นผู้ตายไทยประชา ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตายพระเยซูทรงเมตตาทรงอีกข้อหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ ช่วยคนกำลังทำบาปให้รอดจากความตายช่วยฉุดออกมาให้หลุดพ้นจากความบาปจงเมตตาผู้หลงทางและผู้พลังพลาดไปบอกว่าพระเยซูทรงช่วยให้รอดได้ ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตายพระเยซูทรงเมตตาข้อสี่พร้ อมกัน ช่วยให้พ้นอันตรายด้วยใจอันควรควายส่งให้ท่านมีกำลังสู้พยามารนำเขาในทางชอบธรรมช่วยเขาด้วยเมตตาบอกว่าพระองค์เป็นผู้ตายไถ่ประชา ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตายพระเยซูทรงเมตตาช่วยให้พ้นอันตราย ช่วยให้พ้นอันตรายให้รอดจากความตาย เยซูทรงเมตตา ทรงกรุณา สรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ขอบพระคุณองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ได้เสด็จมาเพื่อช่วยข้าทั้งหลายให้รอดพ้นจากความผิดบาป ขอบคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์พี่น้องที่รักครับเช้านี้ผมอยากจะเชิญชวนเราทั้งหลายจะมีการสงบใจใคร่ครวญกับพระเจ้า การที่เราจะมีการเข้าสู่ พิธีอันศักดิ์สิทธิ์คือพิธีมหาสนิท ที่เราจะมีการร่วมโต๊ะเสวยกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ของเราทั้งหลายเราจะมีโอกาสใคร่ครวญถึงพระคุณความรักของพระองค์ พระเจ้าผู้ทรงเมตตาพระเจ้าผู้ทรงกรุณา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ไม่ใช่เพียงเฉพาะพระเจ้าของคริสเตียนแต่พระองค์ได้เสด็จมาพระองค์เจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์ คือองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ได้เสด็จมายอมตายไถ่บาปของทั้งหลายบนไม้กางเขนนั้นเพื่อคนทั้งโลกนี้ขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูและเมื่อเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้าสู่ชีวิตสารภาพความผิดบาปของเราพระองค์ก็ประทานสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้ายกโทษความผิดบาปทั้งสิ้นของเราขอบพระคุณองค์พระเยซูผู้ทรงช่วยข้าทั้งหลาย พิสูจน์ได้จากการที่พระองค์ทรง ทำช่วยเหลือข้าทั้งหลายในชีวิตจริงของข้าทั้งหลายประสบการณ์ในชีวิตของข้าทั้งหลายสัมผัสได้ถึงการทรงพระชนอยู่ของพระองค์พระเจ้าผู้ไม่เคยทอดทิ้งผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณความเมตตาอยากจะเชิญชวนเราร้องบทเพลงนี้เป็นการตอกย้ำย้ำเตือนพระคุณพระเจ้าในชีวิตของเราด้วยกัน พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันเห็น แล้ว บ่วงมารว่างไว้ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคล้วพระองค์นำฉันกลับบ้าน พระคุณซ่อนให้ใจฉัน ยำเกรงเร่งให้ความกลัวต้องมี พระคุณนั้นเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มีหมู่มารได้ชัย พระเจ้าประทานแต่สิ่ง ที่ดี พระธรรม ให้มีความหวัง พระองค์คุ้มครองป้องกันทุกที เมื่อมี สิ่งชั่ว อยากจะเชิญชวนเราใช้เวลานี้ในการอธิษฐานใคร่ครวญกับพระเจ้าของเราด้วยกันครับข้าแต่พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระองค์เพราะเหตุพระคุณความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่มีอย่างมากมายที่พระองค์ได้เสด็จมาผู้ช่วยเหลือข้าพระองค์ที่เป็นมนุษย์คนบาปคนทั้งโลกนี้ข้าแต่พระบิดาขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์พระองค์เจ้าข้าพระองค์เสด็จมาผู้ทรงนำข่าวดีมายังคนยากจนพระองค์ทรง ประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยประกาศแก่คนตาบอดว่าจะได้เห็นอีกขอบคุณพระองค์และพระองค์ทรงปลดปล่อยผู้ถูกบีบบังคับให้เป็นอิสระสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าและประกาศปีแห่งความโปรดปรานขององค์พระผู้เป็นเจ้าสรรเสริญขอบคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูและเราเป็นหนึ่งในคนนั้นพระองค์เจ้าข้าที่ได้รับการปลดปล่อยจากพระองค์ได้รับการ อภัยโทษบาปจากพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้พระคุณของพระองค์นั้นหลั่งไหลสู่ชีวิตเราทั้งหลายที่จะแผ่กว้างออกไปที่ส่งต่อไปพระเจ้าข้าเป็นพระคุณความรักของพระองค์เป็นความรักของพระเจ้าผ่านชีวิตเราทั้งหลายที่คนอื่นเห็นชีวิตเราทั้งหลายเขาจะเห็นองค์พระเยซูเจ้าคนอื่นเห็นชีวิตเราทั้งหลายเขาจะเห็นความรักขององค์พระเยซูที่ส่งต่อไปพระเจ้าข้าด้วยมือของเราที่ยื่นออกไปข้าแต่พระบิดาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอย่าให้เราได้เพิกเฉยต่อพระคุณความรักของพระองค์ให้พระคุณความรักของพระองค์นั้น เต็มล้นอยู่ในชีวิตเราทั้งหลายขอบพระคุณในพระคุณความรักของพระเยซูผู้ทรงพระชนอยู่ผู้ทรงช่วยเหลือข้าพทั้งหลายปลดปล่อยจากความผิดบาปทั้งสิ้นเป็นคนใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอบพระคุณพระเยซูสรรเสริญพระเยซูขอพระองค์ทรงอวยพรพระองค์เจ้าสรรเสริญขอบคุณในพระคุณความรักของพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่ของข้าพทั้งหลายขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราจะร้องบทเพลงนี้ครั้งหนึ่งครับว่าพระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจสรรเสริญพระเจ้า พระคุณพระเจ้านั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ฉันบ่วงมารวางไว้สรรเสริญพระเยซู บ่วงมารวางไว้ทุกภัยหลายอย่าง ตามทางฉันพ้นมาแล้ว แต่เพราะพระคุณฉันจึงคลาดแคล้วพระองค์นำฉันข้อ3พร้อมกันครับพระคุณสอนให้สรรเสริญพระเจ้า พระคุณสอนให้ใจฉัน ยำเกรงเร่งให้ความกลัวต้องนี้ พระคุณนั้นเลิศประเสริฐยิ่งใหญ่ ไม่มี หมู่มารได้ใช้ ให้เรามีการสงบใจกับพระเจ้าสักครู่หนึ่งครับ สรรเสริญพระบิดาพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระเมตตาคุณพระกรุณาคุณของพระองค์ ขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์พระองค์เจ้าข้าเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้าพระองค์ทรง เมตตาข้าทั้งหลายขณะที่ข้าทั้งหลายยังเป็นคนบาปอยู่องค์พระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเพื่อสิ้นพระชนม์เพื่อข้าทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ไม่ใช่พระเจ้าของคริสเตียนอย่างเดียวแต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนทั้งโลกนี้ และมีพระประสงค์ชัดเจนว่าพร้อมที่จะ ช่วยเหลือข้าพงหลายให้กลับคืนดีกับพระองค์ให้มนุษย์ทุกคนในโลกใบนี้ได้กลับคืนดีกับองค์พระเจ้าได้กลับมาสู่การทรงสร้างของพระองค์อีกครั้งหนึ่งสรรเสริญขอบคุณพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรเช้านี้ที่พระเจ้าจะทรงโปรดอวยพรเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าในการรับฟังพระคำของพระองค์ผ่านทางผู้รับใช้ของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรทรงเจิมผู้รับใช้ของพระองค์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงโปรดเมตตาที่พระคำของพระองค์ จะเกิดผลดีต่อชีวิตเราทั้งหลายขอทรงโปรดเตรียมจิตใจข้าพทั้งหลายให้เปรียบเสมือนดินที่ดีที่เมื่อพระคำของพระองค์พระวจนะคำของพระองค์ตกในจิตใจของข้าพทั้งหลายแล้วจะเกิดผลอย่างมากมาย30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้างตามชอบน้ำพระทัยเมตตากรุณาของพระองค์จึงสรรเสริญขอบคุณในพระคุณความรักของพระองค์อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าครับอาเมนเรียนเชิญที่ประชุมนั่งครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL-Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ